เห็นนางทำคนเดียววันหนึ่งวันหนึ่งได้เป็นคอกแบบนี้เลยนะคะ ได้เยอะมากค่ะนางเก่งมากนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ้าเอาภาพมาให้เพื่อนๆชมนะคะว่า บ้านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆวิธีทำก็มันไม่น่าจะขั้นตอนไม่เยอะนะคะ แต่ ทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆนึกออกไหมคะการ ทำตัวทีฝ้าบ้านนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนั่นนะคะนั่นแหละค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ วิธีทำก็อย่างนี้ค่ะไม่ ทีจะถูกปั๊มออกมาให้เป็นลักษณะของ รูแขวนตัวทีนะคะ ตัวทีทำฝ้าบ้านค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋านึกออกไหมคะ การทำตัวทีฝ้าบ้านนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนั่นนะคะนั่นแหละค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ วิธีทำก็อย่างนี้ค่ะ ไม่การทำตัวทีฝ้าบ้านนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนั่นนะคะนั่นแหละค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ วิธีทำก็อย่างนี้ค่ะไม่ เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมเพื่อนๆวิธีทำตัวที ฝ้าแขวน ใช่ไม่ใช่ว่า ใช้แรงเยอะคนงานเยอะนะคะ ใช้คนคนเดียวทำได้วันหนึ่งเป็นหมื่นได้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะตัว นี่ค่ะนี่ค่ะ จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจะประมาณนี้จ้า นี่ค่ะนี่ค่ะ จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจะประมาณนี้จ้า บ้านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆวิธีทำก็มันไม่น่าจะขั้นตอนไม่เยอะนะคะ แต่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้พามาชมงานนะคะ งานอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะจ้าเพื่อนๆ ผ้าบ้านนะคะ สาวสวยจ้าเห็นไหมคะเพื่อนเองค่ะ งานอลูมิเนียม อันนี้ก็คืองานอลูมิเนียมฉาก ตัวทีนะคะ ตัวทีทำฝ้าทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆนึกออกไหมคะ ฝ้าบ้านนะคะ สาวสวยจ้า เห็นไหมคะ เพื่อนเองค่ะ ใช่ ไม่ใช่ว่าใช้แรงเยอะ คนงานเยอะนะคะ ใช้คนคนเดียวทำได้วันหนึ่งเป็นหมื่นได้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัว เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมเพื่อนๆ วิธีทำตัวทีฝ้าแขวน นี่ค่ะ วิธีการทำก็แบบนี้นะคะ วิธีการเห็นนางทำคนเดียววันหนึ่งวันหนึ่งได้เป็นคอกแบบนี้เลยนะคะ ได้เยอะมากค่ะ นางเก่งมากนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ จ๋า เอาภาพมาให้เพื่อนๆ ชมนะคะว่าทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆ นึกออกไหมคะ นี่ค่ะ วิธีการทำก็แบบนี้นะคะ วิธีการ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะประมาณนี้จ้า ฝ้าบ้านนะคะ สาวสวยจ้า เห็นไหมคะ เพื่อนเองค่ะ เห็นนางทำคนเดียววันหนึ่งวันหนึ่งได้เป็นคอกแบบนี้เลยนะคะ ได้เยอะมากค่ะ นางเก่งมากนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ จ๋า เอาภาพมาให้เพื่อนๆ ชมนะคะว่าทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆ นึกออกไหมคะ ใช่ ไม่ใช่ว่าใช้แรงเยอะ คนงานเยอะนะคะ ใช้คนคนเดียวทำได้วันหนึ่งเป็นหมื่นได้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะประมาณนี้จ้า บ้านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ วิธีทำก็มันไม่น่าจะขั้นตอนไม่เยอะนะคะ แต่ฝ้าบ้านนะคะ สาวสวยจ้า เห็นไหมคะ เพื่อนเองค่ะ ทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆ นึกออกไหมคะ ทีจะถูกปั๊มออกมาให้เป็นลักษณะของรูแขวนตัวทีนะคะ ตัวทีทำฝ้าบ้านค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ จ๋า นึกออกไหมคะ ใช่ ไม่ใช่ว่าใช้แรงเยอะ คนงานเยอะนะคะ ใช้คนคนเดียวทำได้วันหนึ่งเป็นหมื่นได้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัว งานอลูมิเนียม อันนี้ก็คืองานอลูมิเนียมฉาก ตัวทีนะคะ ตัวทีทำฝ้า ทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆนึกออกไหมคะ บ้านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ วิธีทำก็มันไม่น่าจะขั้นตอนไม่เยอะนะคะ แต่สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้พามาชมงานนะคะ งานอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะจ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ วิธีการทำก็แบบนี้นะคะ วิธีการ เห็นไหมจ้า เห็นไหมเพื่อนๆ วิธีทำตัวทีฝ้าแขวน งานอลูมิเนียม อันนี้ก็คืองานอลูมิเนียมฉาก ตัวทีนะคะ ตัวทีทำฝ้า เห็นไหมจ้า เห็นไหมเพื่อนๆ วิธีทำตัวทีฝ้าแขวน ทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆนึกออกไหมคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้พามาชมงานนะคะ งานอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะจ้าเพื่อนๆ ฝ้าบ้านนะคะ สาวสวยจ้า เห็นไหมคะ เพื่อนเองค่ะ ทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆนึกออกไหมคะ เห็นไหมจ้า เห็นไหมเพื่อนๆ วิธีทำตัวทีฝ้าแขวน การทำตัวทีฝ้าบ้านนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ วิธีทำก็อย่างนี้ค่ะ ไม่ การทำตัวทีฝ้าบ้านนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ วิธีทำก็อย่างนี้ค่ะ ไม่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้พามาชมงานนะคะ งานอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมเพื่อนๆ วิธีทำตัวทีฝ้าแขวน การทำตัวทีฝ้าบ้านนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ วิธีทำก็อย่างนี้ค่ะ ไม่ทำการทำตัวทีฝ้าบ้านนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ วิธีทำก็อย่างนี้ค่ะ ไม่งานอลูมิเนียม อันนี้ก็คืองานอลูมิเนียมฉากตัวทีนะคะ ตัวทีทำฝ้าทีจะถูกปั๊มออกมาให้เป็นลักษณะของรูแขวนตัวทีนะคะ ตัวทีทำฝ้าบ้านค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆจ๋านึกออกไหมคะ นี่ค่ะ วิธีการทำก็แบบนี้นะคะ วิธีการทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆนึกออกไหมคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้พามาชมงานนะคะ งานอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะจ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ วิธีการทำก็แบบนี้นะคะ วิธีการทำตัวทีนะคะ ตัวทีแขวนฝ้าบ้านนะคะ ที่เป็นอลูมิเนียม เพื่อนๆนึกออกไหมคะ วิธีการทำกว่าจะได้ออกมาให้เราทำบ้านสร้างบ้านนี้จะประมาณไหนนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูให้เป็น เห็นนางทำคนเดียววันหนึ่งวันหนึ่งได้เป็นคอกแบบนี้เลยนะคะ ได้เยอะมากค่ะนางเก่งมากนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆจ๋า